สรุป quest จับหมา Zygarde ทำยังไงไปดูกัน สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ วันนี้โอ้โหมี Zygarde มาแล้ว นะครับก็จะเป็น Zygarde ร่างที่เป็นร่างหมาก่อนนะครับ ร่างงูเราต้องสะสมเซลล์นะ อ่ะก็มาดูว่าจะทำยังไงนะครับ ก็คือตอนนี้ quest มันมาแล้วอยู่ในช่อง special นะฮะหรือว่าช่องพิเศษนะครับ ก็สิ่งที่เราต้องทำเลยใน step ที่หนึ่งนะครับก็คือเดินหนึ่งกิโลนะครับก็เดินหนึ่งกิโล นะครับก็จะได้สับปะรดห้าลูก จับโปเกมอนสิบตัวจะได้ยาสีชมพูห้าอัน ใช้นะฮะ use five berry to help catch Pokemon นะครับ ใช้เบอร์รี่ห้าอันนะฮะในการช่วยจับโปเกมอนโปเกมอน นะฮะโปเกมอนอะไรหรอ นะครับ ก็จะได้ บอลแดงห้าลูกนะฮะแล้วได้ reward เป็น Stardust ห้าร้อย step ที่สองครับ step ที่สองนี่ โยนบอลเข้า grate ห้าครั้งนะครับจะได้ เบอร์รี่ สิบลูกนะครับแล้วก็ power up โปเกมอนห้าครั้งนะครับเพิ่มพลังโปเกมอนนั่นเองนะฮะเพิ่มพลังยังไงก็กดเข้าไปที่โปเกมอนตัวที่เราต้องการนะฮะแล้วก็จะมีปุ่มเพิ่มพลังหรือว่า power up นะครับ จะได้ กล้วย นะฮะสิบลูก แล้วก็ฟักไข่ครับฟักไข่หนึ่งฟองนะฮะ จะได้บอลแดงสิบลูกนะครับจะได้แล้วก็จะได้ Stardust หนึ่งพันนะครับ แล้ว claim reward ครับ claim reward นะฮะ claim reward นะฮะพอ step ที่สาม claim reward เราก็ได้ Zygarde ร่างหมาพร้อมกับ Zygarde Cute นะครับ Zygarde Cute นะครับ Zygarde Cute ก็เอาไว้จับไอ้เซลล์นะฮะของ Zygarde นะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะก็ถึง step สามเราก็ได้ร่าง Zygarde ที่เป็นหมาละทีนี้เราก็ต้องไปเดิน route ต่อ เพื่อหาเซลล์มาอัพร่างนะครับใน step ที่สี่ครับ follow three route นะครับก็คือ เดินตาม route สามครั้งก็จะได้น้ำหอมนะฮะ จับโปเกมอนตาม route นะฮะก็คือเวลาเราเดิน route แล้วใช่ไหมครับ ตามเส้นทางเนี่ยมีโปเกมอนเราก็ต้องจับนะฮะให้ได้ยี่สิบตัวจะได้ หินชุบวิญญาณสามอันนะฮะแล้วก็ตามหาเนี่ยฮะไฟล์อะ Zygarde Cell นะครับ ก็มันจะเกิดตาม route อะแหละนะครับจะได้ บอลดำห้าลูกนะฮะ เอ็กซ์ พี พัน Stardust พัน นะฮะ step ที่ห้าก็คือ use incense นะครับใช้น้ำหอมนะฮะ คือเวลาเราเดินเดิน route ใช่ไหมครับ เราเปิดน้ำหอมไปด้วยอ่าก็จะผ่านเลยนะฮะได้บอลน้ำเงินสิบห้าลูก แล้วก็ ได้ candy จากการเดิน buddy สามเม็ดนะฮะ จะได้ Stardust หนึ่งพันห้าร้อย เดิน ห้า route จะได้บอลดำสิบลูกนะครับ ก็จริงๆ พอถึง step สามปุ๊บก็ไม่ต้องรีบต้องร้อนกันละครับ มันไม่มีอะไรและ reward จะได้ เอ็ก พี สองพัน step ที่ หก ก็ claim reward จะได้ Star Piece ได้ เอ็ก พี ได้เอ่อเบอร์รี่ทองแล้วก็ เอ็ก พี อีก สองพันห้าร้อย Stardust อีก สองพันห้าร้อย นะครับ ก็พอถึง step สามก็สบายใจได้แล้วครับทุกคนนะฮะ ก็ step พวกนี้ก็ทำตามนี้ไปไม่มีอะไรให้เราเปลี่ยนละนะครับ ที่เหลือเราก็คือต้องไปหาไอ้ Zygarde Cell นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกทีนึงว่าหายังไงนะครับผมโอเค น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับ quest นะฮะถ้าชอบอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คอมเมนต์กันมาได้นะฮะด่าได้แต่อย่าแรงนะฮะเนื่องจากหัวใจผมอ่อนแอ <laughs> นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ